1,000อะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขู่สุคนครับผม วันนี้ครับผมบ่ได้มารีวิว
เสียง
งานโครงหลังคานะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมากินข้าวแลงกับยายครับผมกับตากับยายครับผม วันนี้เขาก็ได้เมนูครับผมกุ้งเผาครับมาจากตลาด มากินข้าวแลงแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ เจ้าหัวยังกินแม่
ไงแล้ว <laughs> ไงแล้ว
ว่ามัน เว้ากับผู้ใดวะ
เอาครับทุเรียนครับผม
เขาก็ทุเรียนแล้ว
ทุเรียนกับกุ้งมากุ้งที่แกให้ อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ
ไปว่า
กุ้งแม่น้ำมาจากตลาดโอ้ยครับผม
เย็บ
ก็ยังบ่เคยกินบ่
บ่
คือบ่เคยกิน
แต่ว่ามีผู้ซื้อมากิน
บ่มีผู้ซื้อให้กินเห็นไหม มื้อนี้ร้านซื้อมาให้กินเลยเด้อบัดนี้ แม่นบ่
แล้วจะได้กิน
เดี๋ยวจะแกะกุ้งให้เบิ่งก่อน
ต้องเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆ
หนาไว้เตี๋ย
เอากินหลายๆกินหลายๆ
กินหลายแล้วท้องกูบ่ดี
เอาเราจะไปกินมันต่ออยู่
มึงซ่อน
ผู้ใดจะไปกินพุ่นต่อ
มึงตังมันให้
บ่กูบ่กินเพราะ
เอาหัวไหม
มันสิทาย
เอาดิเอา
ท้องกูก็บ่ดี
ไอ้พ่อยงากันดิเอา
เวลามันน่ะ
เสียบบ่ ไม่ยัง
หมอ
ขอบใจขอบคุณหลานเข้าใจว่า
พอใจโอ้ขอบคุณ
กินมาทุเรียนนะ
ว่างๆครับจากการจากงานนะครับผมได้มีโอกาส แวะเวียนแวะมาเยี่ยมนะครับผมหลังจากที่ บ่ได้กินข้าวแลงน้ำยายประมาณจากปีประมาณ8ปี
ไป
<laughs> ว่าแต่ได้มากินข้าวแลงน้ำ ยินข่าวบ่สบายเป็นหยัง
อืม
เจ็บท้อง
อืม
ถามสัมภาษณ์เราเนี่ยแม่
ท้องบ่ดี
อืม
สัมภาษณ์เรารู้จักปี ยาย
เออยายจะขวบแล้ว
83
83ขวบแล้ว83ขวบ
สัมภาษณ์พี่ด้วยนะ
ตาเด้ จะขวบแล้ว
เป็นผู้บ่าวน้อยอยู่ 82
ผมว่า 82ห่างกันปีหนึ่งครับผม เบิ่งอีแก้ให้เนี่ย
ท้องก็บ่ดีเด้อกินตำบักหุ่งก็บ่ได้กับตาบ่เว้นน่ะ
เสียบ่ทุเรียนก็สั่นน่ะ
แซ่บอยู่
กินคำยังไงมึงก่อนน่ะ นี่พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งดูน่ะ
เราชอบทุเรียน
อายุ 83ปีแล้วกินข้าวแซ่บอยู่
เราชอบทุเรียนกินหลายๆล่ะ ไง ได้กินหลายๆเด้อท้องเจ้า
แต่ละหน่อยครับตากับยายครับเคยเลี้ยงกินแตะปนตะแก้วต้มไข่ครับผมใหญ่ขึ้นมาก็พอมีโอกาส
ทุเรียนมาธรรมดา
ได้ตอบแทนก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆพอได้ อยากให้เรากินแล้วกินแซ่บๆนะครับผม
นี่ละหลานฮัก
เอาข้าวน้ำข้าวน้ำ
นี่ละหลานฮักที่สุด
หนูหักทุกคนแหละ
สุดฮักทุกคนทุกคนน่ะละ
เอาอ้ามก่อน อ้ามก่อนไหมล่ะ
อ้ำเตะ
คำละ20 บาท
ครับ
แซ่บบ่
ขอบใจละลายหลาน
นี่แม่ตัวมันใหญ่ดิ
งั้นน่ะจัง
เอาชิมเบิ่ง เอาชิมเนื้อมัน
อืม
เอาชิมเนื้อมันนี่เอาฉีกออกมาก่อน สดๆอยู่ จักสดบ่สดแหละ มันน็อกไป3 มื้อแล้ว เอาจิ้มจิ้มหน่อยๆเนาะ
เผ็ดเผ็ดแล้วน้ำจิ้มนั่น
จิ้มหน่อยเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้ำเนี่ยโอ้อ๋อ
เราบ่สบาย
ครับผม
ป้อนละหลาย
ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ คนไปสู่งานครับกรุงเทพกรุงไทยนะครับ ผม
พอแล้ว
ผมเป็น
พอแล้ว
เรียกว่าเป็นสื่อกลางนะครับ ผม เป็นสื่อกลาง เพื่อเห็นบรรยากาศความสุขความสวยๆนะครับ
มาทันได้เดี๋ยวจะไปดอก
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กันว่าบ้านเฮามันก็มีส่ำนี้แหละมันก็มีส่ำนี้เลยครับ
เอ้า ไอ้นั่นนั่งอย่างกัน
คนไทยบ้านก็หาเช้ากินค่ำครับผม
กำลังเว่า
ผมมี
เขาเห็นหนังออกอยู่
โอกาสนะครับผม ได้แวะเวียนมายามยายนะครับ ผมในรอบมื้อนี้ก็8 ปีแล้วที่ได้กินข้าวแลงกันเอาอยู่
อยาก
เดี๋ยวไป
สงกรานต์พาเราไป
สัม
สิไปกิน
กินยาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงสัมภาษณ์สัมภาษณ์แป๊บเดียว
กูบ่ท้องกูบ่ดีเจ็บ
เอาสัมภาษณ์ก่อน
เอาสัมภาษณ์หยัง
เออ
ศูนย์ไว้
สีสัมภาษณ์เส้นทางความรักนี่
นะ
คบกันกับเด็กชายงานนี่จักปีแล้ว
จนเฒ่าพุ่นแล้วล่ะ
จนเฒ่าแล้ว ได้แต่งงานกันอายุจักปี จักปีเหรอ
50 60 ปีแล้ว
60 ปี
อืม
อยู่กินน้ำกันมา60 ปี
อืม
ได้ลูกกี่คน
สาม
หลานเนี่ย
หลานได้หลาย
ได้หลาย
ได้เจ็ดแปดคนแล้ว
เราถามว่า
ถามนะ
ผมถามว่ามีหลานกี่คนแล้วจำได้บ่โอเคครับ โอเคครับ
เข้าใจปะต้องมี
ผมจะบอกเสียงแห้งนะครับว่าตาผมบ่ค่อยได้ยินครับหูบ่ค่อยได้ยิน
ผู้สัมภาษณ์มีลูกสามคน
เดี๋ยวจะพาเจ้าซัวเจ้าสิไลเนี่ยมันสิบ่ฮอด
ถามเนี่ย
5 ทุ่มเที่ยงคืนมื้อเดี๋ยว
ผู้ก็สามคนหลานน่ะ
ห่วย
รวมจากคน เอาก็ใส่สมองเลยมันบ่แม่นสันเขาตายไปเรื่อยๆนะ
อย่าผู้ใดนะครับ ผมที่กำลังมองหาช่างต่อเติมนะครับ ในจังหวัดอุดรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในรูปเพจให้เบิ่งครับ ผมติดต่อสอบถามเลยครับ ราคากันเองครับ ผมราคาคุณภาพครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ผมคลิปหน้านะครับท่านผู้ใดใหญ่ผมหาแนวกินเอียงมาสู่ตากับยายกินคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ ผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในท้ายคลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปหน้าว่ากันไหมครับ ผมคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับผม